ผลมวยโลกที่เมืองโนกาเลส ประเทศเม็กซิโก ออสการ์ วันเดสคืนฟอร์ม ต้อนแต้ม เมดิน่าขาดลอย โดยล่าสุดนั้นออสการ์ วันเดส อดีตแชมป์โลก 2 พิกัดรุ่น โชว์ฝีมือเหนือชั้น เอาชนะคะแนนเอกฉันท์ริกกี้ เมดิน่าขาดลอย 97-93 98-92 และ 100-90 ถือเป็นการกลับมาชนะอีกครั้ง หลังจากเขาพ่ายน็อกเอมมานูเอล นาวาเลเต้เมื่อหลายปีก่อน ส่วนทางด้านเมดิน่านักชกในวัย 24 ปี เขาแพ้เป็นครั้งที่ 3 จาก 4 ไฟต์หลังสุด แม้ว่าเขาจะโชว์ฟอร์มความอึด แต่เขายังไม่ผ่านด่านใหญ่ ส่วนคู่ประกอบรายการโคเซ่ รามิเรสดวงแตก หัวชนกับทางโฮเซ่ อามาโร จนตาซ้ายแตกยาว ทำให้ยุติไฟต์ในยกที่ 3 ซึ่งกรรมการก็ได้ประกาศว่าผลการชกไม่มีการตัดสิน ส่วนการชกที่เมืองลอสโมซิสในประเทศเม็กซิโกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นูเนสสุดแกร่งเฉือนชนะคะแนนดิอาร์ตเวลเลสทำให้เขาป้องกันแชมป์ IBF ในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทไว้ได้ ซึ่งทางเอดูอาโด ซูกา นูเนส นักชกชาวเม็กซิกันในวัย 28 ปี โชว์ความอึดและแข็งแกร่งเกินร้อย ป้องกันแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทได้สำเร็จ หลังจากที่เขาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือทางคริสโตเฟอร์ ดิอาร์ตเวลเลส นักชกชาวเปอร์โตริโกในวัย 30 ปีแบบสุดมัน ตลอดทั้ง 12 ยก โดยทั้งคู่เปิดศึกแลกหมัดกันอย่างดุเดือด นูเนสมีจังหวะน็อกดาวน์ผู้ท้าชิงถึง 2 ครั้งในยกที่ 7 ก่อนที่พวกเขาจะยืนระเบิดหมัดใส่กัน จนจบไฟต์ท่ามกลางเสียงเชียร์สนั่นสนาม และกรรมการก็รวมคะแนน 117-109 117-109 และ 116-110 เป็นเอกฉันท์ให้ทางนูเนสป้องกันเข็มขัดไว้ได้ พร้อมทำสถิติชนะ 29 ครั้งแพ้ 1 ครั้งเขาน็อก 27 ครั้ง ด้านดิอาร์ตเวลเลสแม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ แต่ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากหัวใจนักสู้ ที่เขายืนแลกหมัดอย่างสมศักดิ์ศรีกับทางนูเนสนั่นเอง